วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของโขน โขนนะคะเป็นนาฏศิลป์ที่เก่าแก่ที่สุดอย่างหนึ่งของไทย ซึ่งได้รับการสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีราชทูตของฝรั่งเศสที่ชื่อว่าลาลูแบร์นะคะ เป็นคนจดบันทึกไว้ การแสดงโขนได้รับอิทธิพลมาจากการละเล่นทั้งหมด 3 อย่าง มีหนังใหญ่ ชักนาคดึกดำบรรพ์และกระบี่กระบอง แต่ละอย่างจะนำเอาศิลปะด้านใดมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันดับที่ 1 หนังใหญ่ หนังใหญ่นะคะจะนำจังหวะการเต้นของขานะคะมาใช้ 2. ชักนาคดึกดำบรรพ์ชักนาคดึกดำบรรพ์จะเป็นการนำเอาเครื่องแต่งกายในการแสดงชุดนั้นมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับการแสดงโขน และสุดท้ายกระบี่กระบอง กระบี่กระบองนะคะจะเป็นการนำเอาท่าทางการต่อสู้เพื่อมาใช้ในการแสดงไม่ว่าจะเป็นตอนยกรบหรือตอนที่มีการออกศึกสู้รบกันนั่นเองค่ะ โขนนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภท ประเภทที่ 1 โขนกลางแปลง 2. โขนนั่งราวหรือโขนโรงนอก 3. โขนโรงใน 4. โขนหน้าจอ 5. โขนฉาก ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าโขนแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันอย่างไร สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบท เดี๋ยวครูจะลงไว้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ ครูก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ